พริกสวยๆงามๆจ้าพี่น้องจ๋า เห็นพริกเหมือนกับเห็นทองคำเลยจ้า ดีใจอย่างมากเลยจ้ะ แซบนัวร์ครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง ยายติ๋มไปตลาดคาบูเซลมา ได้ต้นพริกมาพี่น้อง ได้ต้นพริกปานเห็นทองคำจ้า ดีใจหลาย แต่ได้มาสี่ต้นพี่น้อง ไปกับหมู่คนละสี่ต้น ไปเหมาของเขาเจ้าเกือบเบิดร้านพี่น้องเอ้ย คนไทยเห็นพริกเอ้ยดีใจว่าซั่น ยายติ๋มก็สิปลูกจ้า ปลูกไว้กินพี่น้อง จักสิตายหรือสิยังเด้อ <laughs> มือยายติ๋มมือฮ้อนหั้นนะ เบิ่งแหน่ อยู่นำเขาเจ้าดกดก มาอยู่นำยายติ๋มมันสิดกบ่บุนี่ งาม เดี๋ยวสิพยายามให้มันเป็นหมาก พี่น้องเอ้ย กำลังเป็นดอก กำลังออกหมาก งามงาม คนขายเขาเจ้าเว้าว่าให้ใส่ปุ๋ยอันมะเขือเทศว่าซั่น ยายติ๋มก็สิใส่ปุ๋ยมะเขือเทศจ้า ปีนี้สิปลูกใส่กระถางอันนี้พี่น้องเอ้ย เนี่ย มันน่าสิใหญ่ให้ยายติ๋มอยู่ดอกจ้า พริกสวยๆงามๆจ้าพี่น้องจ๋า เห็นพริกเหมือนกับเห็นทองคำเลยจ้า ดีใจอย่างมากเลยจ้ะ อยู่เมืองนอกพริกแพง คิดถึงเมืองไทยมากๆจ้า มาจ้า ปลูกพริกกันเรา จะดับหรือว่าจะตาย หรือว่าจะเป็น <laughs> ตรงไหมเอ่ย จึ๊บ ตักดินออกไปก่อนพี่น้อง เมื่อกี้นี่มันเต็มโพดจ้ะ เพื่อหดน้ำพัดโยบได้เนาะ ดินก็ได้ คิดว่าคงจะงามนะคะ เนี่ย แบบนี้แหละสไตล์เฮาเนาะพี่น้อง ปลูกแต่เก่าก็แบบนี้ก็งามอยู่เด้ล่ะ ตรงอยู่ดอกเนาะ
ปลูกแค่สี่ต้นนี่ก็พอแล้วจ้าพี่น้อง เพราะว่ายายติ๋มบ่กินเผ็ดจ้า กินเผ็ดหลายบ่ได้ เจ็บกระเพาะจ้า เพราะว่ายายติ๋มเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้ว ยายติ๋มก็ต้องลดเผ็ดลงจ้า ปลูกแค่นี้ล่ะจ้า
หดน้ำจ้าพี่น้องบัดนี้ บัวก็เป็นบัวอันนี้เลยพี่น้องเอ้ย บัวโบราณจ้ะ เขาว่าหดบ่ให้ถืกดอกมันว่าซั่น มันจั่งบ่หล่น เฮาก็หดแบบนี้ล่ะจ้า ฝนตกก็ยังถืกดอกมันเนาะพี่น้องเนาะ ผักกาดสองสามกอหน่อยๆ พี่น้อง
ปลูกพอได้กินกับลาบจ้า สองสามกอก็พอดีกินแล้วจ้าพี่น้อง สะระแหน่ข้างบ้านเราเองจ้า ออร์แกนิก งามงามพี่น้องเลย ยายติ๋มบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเด้อจ้านี่ ปลูกครั้งเดียวกินได้ตลอดปี ถึงยามมันก็ขึ้นอีกจ้า บ่ได้ใส่ปุ๋ย เกิดเอง ตัดถิ่ม ยามมันแก่แล้วก็ตัดถิ่ม แล้วมันก็เกิดเองจ้า หอมหอม มิ้นท์จ้า มิ้นท์ มิ้นท์ สะระแหน่หรือผักอีเสริมนะคะ บ้านยายติ๋มเอิ้นผักอีเสริมหรือว่าผักโป้จ้า งามงามกินกับก้อยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ก้อยใส่ลาบ กินกับเมี่ยงปลา โอ้ คักขนาดเลย งามๆแบบนี้ ออร์แกนิกเด้อจ้า อีเสริมเฮา พริกอันนี้เป็นของจำนงเด้อจ้า ของสาวบุรีรัมย์นะคะ เพิ่นปลูกของงามงามพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยายติ๋มสิอัปเดตมาให้เบิ่งใหม่เด้อจ้า ว่ามันสิโตมันสิใหญ่ขนาดใดพี่น้อง ของยายติ๋มกับของสาวบุรีรัมย์จ้า ของหมู่อีกคนหนึ่งสี่กระถาง ยายติ๋มลืมถ่ายไว้จ้าพี่น้อง ลืมถ่ายไว้จ้า